แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน และก็ย้ำว่ารัฐบาลจะดูแลในการจัดสรรโครงการต่างๆ พร้อมกับดูแลแล้วก็บรรเทาพี่น้องประชาชนให้ได้รับในส่วนของการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ และพรุ่งนี้ค่ะก็ติดการประชุมครม.ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปพร้อมๆกันว่าเงินโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ หรือว่าข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก พ่วงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท กระทรวงพาณิชย์โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะนำเรื่องนี้เข้าครม.หรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ นายกรัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็อุบลราชธานี ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ได้มีการสั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ติดตามแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ย้ำว่ารัฐบาลจะดูแลในการจัดสรรโครงการต่างๆในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสาน แล้วก็เร่งสำรวจดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เพื่อลดบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้เหลือน้อยที่สุด ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้กองทัพหน่วยงานทหาร บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ส่วนการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยพร้อมกับจัดกำลังและก็ศูนย์อพยพคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วคราวอย่างทั่วถึงและก็เร่งด่วนค่ะ ซึ่ง Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปบางช่วงบางตอนของท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นและก็อุบลราชธานีมาฝากนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือพรุ่งนี้เกาะติดการประชุมครม.ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกแปด ล้านคนเรือนนะคะ ที่รอคอยแล้วก็ติดตามการช่วยเหลือการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทว่าในส่วนของทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะนำโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ แล้วก็เงินค่าเก็บเกี่ยวเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เกาะติดการประชุมครม.ไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงของท่านนายกลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
นะพวกเรานี่อยากจะบอกว่าเราทำงานมันอย่าง อย่างที่สุดแล้วนะ เราเจอปัญหาเยอะหลายอย่างนะสิ่งที่ว่าที่เราเดือดร้อนมาแรกๆคือเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมเรื่อง สินค้าเรื่องเงินเฟ้อเรื่องต่างๆรัฐบาลก็ต้องแก้ในทุกมิติมานั่นแหละ นะโดยต้องหาวิธีการที่มันเหมาะสมวิธีการที่จะไม่ต้องเกิดเป็นปัญหาต่อไปอนาคตแต่ก็ยอมรับว่ามันก็ยังคงเดือดร้อนอยู่แหละ นะเพราะมันมันเกี่ยวพันกับหลายประเทศด้วยกันในโลกใบนี้สถานการณ์โลกมันมีปัญหา นะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เหมือนกันเราก็พยายามแก้หาแบบของเราเพื่อไม่ให้มันลุกลามบานปลายหรือวันหน้ามันเกิดปัญหาอีก ระบบต่างๆเราจะไม่ล่มสลายไปแบบเขานะ อันนี้คือส่วนที่ผมอยากกราบเรียนพวกเราให้ทราบแล้วกันแต่ผมรู้ว่ายังไงพวกเราก็ยัง ลำบากอะนะถ้าเป็นนายกแล้วไม่รู้ว่าไปลำบากยังไงก็อย่าเป็นนะดีกว่า นะแต่จะทำยังไงให้มันแก้ได้สิ่งที่ผมพยายามทำวันนี้ทุกวันที่ผ่านมา หนึ่งคืออยู่รอด อยู่รอดคือมีอาหารการกินมีค่าใช้จ่ายคนสูงอายุกลุ่มเปราะบางมีอะไรล่ะค่าอาหารค่าอะไรเดือนละไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยอ่ะ นั่นคือความมุ่งหวังให้ทุกคนอยู่ได้ นะมาตรการอื่นจะดูแลภาคเศรษฐกิจต่างๆก็ไปดูแลตรงนี้ให้อยู่ให้อยู่รอดก่อน จากนี้ไปถ้าเราจะไปสู่การที่จะมีรายได้สูงขึ้นมีอะไรดีขึ้นเราต้องพัฒนาตัวเองแล้วล่ะมันถึงเรียกว่า อยู่รอดอย่างพอเพียงคำว่าเพียงของผมก็คือว่าพอเพียงกับการใช้จ่ายในปัจจุบันซึ่งหลายอย่างมันแพงขึ้นมันสูงขึ้นเทคโนโลยีมันมากขึ้น ลูกเต้าก็อยากได้โน่นได้นี่มากขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องพยายามหารายได้เพิ่มขึ้นจะทำยังไงอะ ในเมื่อคนของเราก็มีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันทั้งเกษตรกรชาวไร่ชาวนาค้าขายอิสระอะไรต่างรับจ้างบริการแรงงาน นี่คือกลุ่มอาชีพที่เราต้องดูแลจะทำยังไงที่มันจะเกิดความสมดุลกันได้นะจ๊ะ อันขั้นที่สามต่อไปคือเราทำไงให้สิ่งทั้งหมดที่เราทำมามันยั่งยืน คือทุกคนเอาละหลุดพ้นจากเส้นความยากจนขึ้นมา แล้วก็เข้มแข็งเพราะฉะนั้นเราต้องมีการร่วมมือกันมีการรวมกลุ่มกันมีการสร้าง วิสาหกิจชุมชนขึ้นมาหางานที่อื่นขึ้นมามาเสริมมาเพิ่มรายได้ทางของตนเองและของกลุ่มนี่คือสิ่งที่มันมันจะเกิดความยั่งยืนในอนาคตผมพูดแค่นี้พอแล้วกัน วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก็คือเอากำลังใจมาฝากนะแล้วก็มาติดตาม การแก้ปัญหาของหน่วยงานทุกหน่วยงาน ต้องขอขอบคุณในนามของรัฐมนตรีต้องขอบคุณทั้งทั้งฝ่ายข้าราชการ ทั้งส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบตอบจกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสา ภาคเอกชนที่สนับสนุนโน่นนี่มาให้มาดูแลชาวบ้าน นี่แหละคือประเทศไทยของเรา และประเทศไทยของเราไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะ ถึงจะลำบากยากเข็นเรายิ้มให้กันอะไรให้กันเขาก็มีกำลังใจที่อยากจะช่วยเรา เพราะฉะนั้นผมก็บอกทุกคนต้องอดทนนะวันนี้ทุกคนมีความเครียดใช่ไหมนะ นายกก็ไม่ได้ไม่ได้สบายจะใจไปทุกเรื่องเลยไม่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงหาโอกาสมาเยี่ยมเรา นะเป็นสองจังหวัดแรกนะเดี๋ยวก็บ่ายรู้สึกจะไปอุบลใช่ไหม พอเราเห็นว่ามันมันระดับน้ำมันสูงมากจริงๆแล้วก็หลายจังหวัดอะนะ ใช่ไหม วันนี้ปัญหามันเกิดที่ที่พื้นที่ของเราด้วยปัญหามันเกิดจากธรรมชาติด้วยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่ว่ายิ่งฝนที่มันตกมากปก มีพายุเข้าอะไรเงี้ยเราต้องยอมรับสภาพนี้นี่คือข้อเท็จจริงของโลกใบนี้ และเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรให้มันเกิดความยั่งยืนวันนี้ผมก็ตรวจสอบแล้วงบประมาณที่ลงมาหลายจังหวัดในภาคใต้แม้กระทั่งในจังหวัดขอนแก่นสกลนครขอนแก่นอุบลเนี่ย จำนวนเยอะพอควรแต่มันอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะจ๊ะในระยะแผนงานปีหกห้าปีหกหกปีหกเจ็ดเดี๋ยวผมจะกลับไปดูว่าเอ๊ะอะไรมันจะเร่งรัดขึ้นไปได้บ้างถ้ามันทำได้เร็วทำได้ไว ให้สอดคล้องสถานการณ์ในวันนี้เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนทุกปีไงใช่ไหม โลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับธรรมชาติมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันปรับนะ รัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้นอกจากพวกเราจะช่วยกันด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะครับวันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องร่วมมือกันให้มากที่สุดเพราะเรากำลังเผชิญสถานการณ์ทางธรรมชาติสถานการณ์โลกสถานการณ์ภูมิภาคความขัดแย้งอย่าคิดว่าไม่เกี่ยวกับเรา เพราะว่ามันเกี่ยวกับด้านการตลาดการส่งออกการเจรจาความท้าทายการค้าต่างๆทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องเผชิญหน้าด้วยความรับรู้ไปด้วยกันนะครับนายกพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะ เพราะนั้นอะไรก็ตามที่ที่เป็นความทุกข์อะไรก็ตามที่ความต้องการของนายกพยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะ นะ แต่ละอย่างนี่มันก็ต้องดูความ อะไรนะ ความถูกต้องนะความถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตด้วยก็คงเข้าใจอะเนาะ วันนี้ดีใจได้มาเจอหน้า ไหนยิ้มให้ผมดูที่ยิ้ม ยิ้มทางตายิ้มทางตาก็ได้ นะตาเป็นตาเขาเรียกอะไรเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหม นายกนี้อยู่ไม่มีจะคนตรงนี้ เนี่ยถ้ามันห่างเกินเมตรสองเมตรนะพอได้ถ้าอยู่ใกล้ๆหัวชนกันใส่ไว้ดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นนะตอนนี้เพราะตรวจมาบางทีมันก็ไม่ไม่เจอใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้นะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นหมดนะเพียงแต่ว่า เราก็ได้ลดระดับในการป้องกันตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเป็นโรคเฝ้าระวังอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังตัวเองนะจ๊ะถ้าไม่เป็นอย่างนี้วันนี้อยากจะบอกให้คนเข้ามากรุงเทพมาประเทศไทยคึกเลยนะ สนามบินทุกสนามบินเกือบเต็มหมดเลยนะหลายประเทศมาเป็นลำๆเลยนะ อย่าทำลายโอกาสของเรานี้ด้วยความ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ด้วยความ ขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาแล้วรายได้มันจะเพิ่มขึ้นรายได้ประเทศเพิ่มขึ้นเราก็จะได้รัฐบาลเนี่ยได้เงินจากรายได้เหล่านี้เพื่อจะกลับมาดูแลพวกเราให้มากยิ่งขึ้นจากที่เราเคยดูแลได้จำกัดนะนะต้องเข้าใจตรงนี้นะจ๊ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะเรียนพวกเรา วันนี้สถานการณ์ตรงนี้ก็สถานการณ์ถ้าฟังตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้จากสถานการณ์โนรูที่ผ่านมาสถานการณ์พายุสถานการณ์การอากาศในช่วงนี้มาก็โอเคสถานการณ์ยังคงสภาพอยู่ก็เป็นเรื่องของเราที่ต้องระบายน้ำออกพร่องน้ำเอาน้ำไปเก็บทำนองนี้นะช่วยกันลดระดับน้ำให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งตอนนี้ที่รัฐบาลเตรียมไว้ก็คือการเตรียมแผนการดูแลเยียวยาให้เร็วที่สุด นะเพราะฉะนั้นก็จะไปดูที่ตามระเบียบเป็นยังไงแล้วก็ที่มันจะเพิ่มเติมได้หรือไม่รัฐบาลก็ต้องไปพิจารณาร่วมกันตามวงเงินงบประมาณที่มีอยู่นะครับเพราะรายได้รัฐบาลก็มีอยู่ เท่าที่มีนั่นแหละนะก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วกัน รายได้มันก็ ข้อสำคัญคือพวกเราก็จะอยู่กันยังไงต่อไปได้โดยเฉพาะยิ่งในการลงทุนในขอบหน้าในการพื้นที่การเกษตรนะหลายอย่างอ่ะทุกคนมีหลายอาชีพนะจ๊ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นายกต้องพวกเราฝากให้นายกฝากรัฐบาลภารกิจทั้งหมดผมรับ บางอย่างผมรับผมขอแค่ ร่วมมือร่วมใจกันเดินไปข้างหน้านะด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะสนใจในประเด็นแห่งปัญหาสนใจในสิ่งที่เขาชี้แจงสงสัยก็ถามใช่ไหม นะประเทศไทยคือประเทศที่เราอยู่กันมาสงบสุขมาช้านานนะ ภัยธรรมชาติเราถึงแม้ว่าเราจะดูนะว่าหนัก ถ้าเทียบกับต่างประเทศประเทศในอาเซียนประเทศในยุโรปในอเมริกาก็เจอหนักกว่าเราด้วยพายุ นะเพราะฉะนั้นเราก็ เราต้องเข้มแข็งของเราอะนะเพราะอะไรที่เขาเตือนมาแต่เขาแจ้งมาล่วงหน้าก็กรุณาเตรียมการไว้ด้วยนะมันอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดแต่ถ้าเราเตรียมตัวเองไว้ก่อนเนี่ยมันก็ไม่ต้องรีบร้อน ใช่ไหมความเสียหายมันจะลดลงนะจ๊ะฝากไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้เอาหัวใจคนกรุงเทพมาฝากด้วยเอาหัวใจ ทุกจังหวัดมาฝากด้วยแล้วกันคนไทยจริงๆแล้วมันเดือดร้อนหลายจังหวัดอยู่เด้อ สามสิบจังหวัดตอนแรกกันลดลงมาเหลือยี่สิบกว่าลงมาเหลือสิบกว่าแต่ตอนนี้ มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆถ้าอากาศข้างหน้าภูมิอากาศโลกมันเคลื่อนไปทั้งโลกอ่ะ ก็รอต้องรอดูพวก depression ความกดอากาศสูง อะไรล่ะจากต่างประเทศเราไปดูแผนที่โลกเลยเวลาเขาถ่ายมาให้ดูเห็นไหมอากาศมันเคลื่อนโน่นนี่นี่แล้วมันผ่านประเทศไทยมาโชคดีนี่คือดินแดนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองบางอันก็ลดลงความแรงก็ลดลงอะไรลงความแรงก็ลดลง นี่คือแผ่นดินของเรานะที่รักษาไว้กันให้ได้แล้วกันนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็เอากำลังใจมาฝากเอาความรักมาฝาก โครงการต่างๆที่ลงในสองสามจังหวัดสี่จังหวัดห้าจังหวัดเนี่ยผมมีให้อยู่แล้วแต่มันต้องใช้เวลาในการดำเนินการจะเห็นได้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่ยังไม่มีพายุไม่มีต่างๆโครงการต่างๆก็ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆหลายจังหวัดหลายพื้นที่หลายตำบลมีโครงการลงทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามเขตของใครก็ตามผมลงให้หมด นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งจิตปฏิญาณไว้ว่าผมจะต้องสร้างความยุติธรรมความเป็นธรรมให้กับคนไทยทั้งประเทศ เพราะนี่หน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของรัฐมนตรีที่ต้องทำแบบนี้ ลงทุกพื้นที่นะครับลองมาย้อนดูก็แล้วกันหลายอย่างมันเกิดขึ้น ทางตรงบ้างทางอ้อมบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้บางที ให้ตรงบางทีมันมันลำบากเหมือนกันเพราะว่ามันมี ข้อจำกัดหลายอย่างนะโดยเฉพาะยิ่งงบประมาณมันก็จำกัดอยู่ด้วย นะรักษาสุขภาพได้ไหมสัญญานายกขอแค่รักษาสุขภาพตัวเองลูกปลอดภัยแล้วจะมีอะไรเข้าหาหน่วยงานเขาที่นี่มีรับคนไม่เป็น ที่พักพิงด้วยไหม มีใครอยู่ที่นี่บ้างยกมือสิ เนี่ยใครอยู่ที่นี่อยู่แล้วอ่ะ เออศูนย์พักพิงเนี่ยยังไม่ยัง ตรงเนี้ยจะเป็นศูนย์พักพิงนะถ้ามันเดือดร้อนมาก็รีบมาเนาะ รีบมานะบางคนแบบรออีกหน่อยรออีกหน่อย พอถึงเวลามาจริงๆก็มาไม่ทันไงเตรียมแผนได้ดีอันดับหนึ่งอันดับสองระดับหนึ่งสองสามหนึ่งอะไรมาก่อนสองสาม สถานการณ์มันจะมาทีละระดับนะจ๊ะ ถ้าตอนหนึ่งตอนสองไม่ทำอะไรพอสามมาเต็มเหนียวก็ไม่ทันแหละ ทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งนี้ก็ต้องเตรียมการหาการกินน้ำท่าอาหารสัตว์พื้นที่สัตว์ปศุสัตว์เขาด้วยนะ ระหว่างนี้ก็ทำไงเขาจะหารายได้เขาได้บ้างหลังจากนี้ไปแล้วต้องฝึกอาชีพฝึกอะไรไม่ให้อยู่เฉยๆใช่ไหมสอนเขาอะไรเขาด้วยนะนะฝากด้วยแล้วกัน เมียจะถามไหมจ๊ะ ฟังทันไหมเนี่ย บ่ได้ไปเอาอีสานเด้อ นะใจถึงใจ ขอบคุณทุกคนจากใจจริง รัฐบาล ไม่ทอดทิ้งพวกเราแน่นอนขอบคุณนะ